แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นปลาหมึกล่ะฮะคุณผู้ชม <laughs> ปลาหมึกอะไรอะคุณผู้ชม โอ้ N60 คุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเอาชีวิตรอดกันอีกแล้ว เช่นเคยกันนั่นเอง <laughs> มันจะมีครั้งไหนบ้างไหมเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีเลยสักครั้งนะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเอาชีวิตรอดกันนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าเราจะไปเอาชีวิตรอดตอนกลางคืนกันฮะคุณผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยเราจะเอาชีวิตรอดตอนกลางวันถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้นะฮะเราจะปรับเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนเพราะเราอยากสู้กับ monster มากๆเลยนั่นเองมันจะเป็นไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจผมด้วยแค่ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอย่างแรกเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำการตัดต้นไม้กันเลยดีกว่านะฮะหวังว่าละแวกนี้น่าจะมีถ้ำนะฮะคุณผู้ชมว่าผมเนี่ยอยากเข้าถ้ำมากๆเลยนะฮะเพราะเราต้องทำการเตรียมอุปกรณ์นะฮะเวลาเราจะไปต่อสู้กับเหล่า monster กันนั่นเองซึ่งวันนี้นะฮะ concept ของเราเนี่ยคือเราจะสู้กับเหล่า monster มหึมากันเลยนะฮะในช่วงตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวหาถ้ำสักครู่นะฮะตรงนั้นมีปะตรงนั้นมีถ้ำเว้ยคุณผู้ชมไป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  let's go เรารีบไปกันเลยดีกว่าเอาห้องอาหารถามว่าจำเป็นไหมหมู่บ้านนะฮะไม่จำเป็นเลยฮะคุณผู้ชมวันนี้เรามาแบบฉายเดี่ยว show off กันเลยทีเดียวโอเคฮะคุณผู้ชมโต๊ะครับต้องมาแล้วนะจังหวะนี้นะฮะ stick ด้วยโอเค ถ้ำนี้นะฮะหวังว่าน่าจะมีนะฮะคุณผู้ชมหวังว่าน่าจะมีเหล็กสักหน่อยหนึ่งนะฮะไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลยว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเราเอาอุปกรณ์ The First ของเราไปก่อนละกันนะฮะเอาเป็น pickaxe มาก่อนเลยฮะคุณผู้ชมโอเค เอา pickaxe หินนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ดาบนะฮะแล้วก็ขวานถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมน่าจะเป็นประมาณ8บล็อกได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการดึงมาทั้งหมด8บล็อกกันเลยทีเดียวนะฮะโอเค อันนี้เดี๋ยวเราเป็น pickaxe ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ stick ไป1อันฮะคุณผู้ชมโอเค ขวานนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เอาในส่วนของดาบไปนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็มีอุปกรณ์เบื้องต้นตามที่เราเนี่ยต้องการเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราต้องหาถ้ำที่มันใหญ่มากกว่านี้ฮะคุณผู้ชมเพราะผมเนี่ยอยากได้เหล็กมากๆเลยนะฮะแถวนี้มีไหมเอ่ยโว้ เอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมแถวนี้นะฮะมีน้ำด้วยโอ้โหมันมีเหล็กด้วยคุณผู้ชมคือมันเป็นอะไร What the fuck <laughs> ผมนึกว่าผมจะกระโดดพ้นนะโอ้โถ ลงมาเลือดแทบโคม่ากันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวกันนะโอเคเอาเหล็กมาก่อนนะฮะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ my god โอเคเหล็กอยู่ด้านล่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำการต่อลงมาโอ้โหไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมเราต้องต่อขึ้นมารอบแรกนึกว่าเราจะต่อลงมาน่าจะพอได้อยู่ เหมือนกับว่าเราจะไม่มีเชื้อเพลิงเลยนะฮะคุณผู้ชมคือเราจะขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งนะฮะก็ต่อเมื่อตอนที่มันมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแต่ดูจากแววแล้วคุณผู้ชมผมคิดว่าเราจะต้องเข้าหมู่บ้านเพื่อไปเอาอาหารจริงๆว่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีอาหารเลยนั่นเองสวัสดีครับโอ้แถวนี้มีโคคุณผู้ชมจีเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการดึงโคมาก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้น่ะเราอยู่ในถ้ำที่ลึกมากๆเลยเรากลัวว่า monster เนี่ยจะเกิดก่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนนะถ้างั้นเดี๋ยวเอา stick มาก่อนนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เอาโคมาโอเคฮะคุณผู้ชมได้มา16นะฮะวางตรงนี้ไว้1 EA 2 EA นะฮะ3นะครับแล้วก็4นะฮะ5 6โว้เหล็กเยอะเกินโอ้ my god โอ้โห ให้ตายเถอะฮะคุณผู้ชมคุณพระคุณเจ้าช่วยอะไรมันจะรวดเร็วขนาดนั้นนะฮะแล้วคือตอนนี้เลือดเราโคม่าสุดๆเลยนะฮะคุณผู้ชมคือผมไม่พร้อมที่จะ PVP มากๆเลยนะฮะเมื่อกี้เราน่าจะแบบว่าหาเนื้อมาสักหน่อยนึงถูกต้องไหมคุณผู้ชมโอ้โหทำไมผมเป็นคนที่คิดสั้นในรูปแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มในส่วนของโคสักหน่อยนึงละกันนะฮะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเผาในส่วนของเหล็กไปก่อนนะฮะระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะทำการวาร์ปขึ้นไปข้างบนนะฮะเพื่อไปเอาอาหารมาก่อนละกันนะฮะไม่งั้นเนี่ยเราน่าจะตายอยู่ในถ้ำนี้อย่างแน่นอนนะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการใส่เชื้อเพลิงไปได้มา6หรอคุณผู้ชมมันน้อยจังวะแต่ว่าเอาเถอะฮะคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตายแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีบขึ้นมาก่อนละกันนะครับต่อมาตรงนี้ เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมมาเรามาลองดูดีกว่าคุณผู้ชมว่ามันจะมีเนื้ออะไรน่ะรอเราอยู่นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ลงมาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและเราก็ได้เหล็กตามที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมผมขอทำการคราฟอุปกรณ์เบื้องต้นก่อนนะฮะอย่างน้อยก็ต้องได้ดาบแล้ววะคุณผู้ชม <laughs> แต่ว่าดูเหมือน skeleton เนี่ยมันรอเราอยู่มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยได้เนื้อไก่มาแล้วฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้เราขึ้นไปฆ่าไก่มาทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะฮะ Holy shit Oh my goodness bro เดี๋ยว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  My god Oh my god โอ้ไม่มีเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี โอ้ my god ให้ตายเถอะฮะคุณผู้ชมอะไรมันจะ so sad ในรูปแบบนี้นะฮะโอ้โหมี skeleton รอเราอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยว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  skeleton มันน่าจะมองไม่เห็นเรานี่แน่นี่แน่มันมาแล้วคุณผู้ชมมันมาแล้วนี่เน่นี่เน่1 EA แล้วก็มายัง2 EA คุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะมันมองไม่เห็นเรา3 EA คุณผู้ชมแล้วก็4 EA เรียบร้อยนะฮะโอ้โอ้โอ้ให้ตายดิฮะ What the fuck อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าจะเกิดความผิดปกติภายในเกม Minecraft นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าผมคิดว่าผมขึ้นกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคุณผู้ชมทำไมน้ำที่เราอยู่เอ้าน้ำที่เราอยู่เอ้าแล้วถ้ำหายไปไหนเอ้า Oh my god อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่งงมากๆเลยนะฮะ เราต้องขึ้นมาบนนี้เหรอคุณผู้ชม มันเกี่ยวหรือเปล่าวะ น่าจะเกี่ยวนะคุณผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวกันนะคุณผู้ชม นี่ผมเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชม เมื่อกี้เราฆ่าแค่ skeleton ตัวเดียวเหมือนกับว่าเราจะเกิดความบรรลัยเกิดขึ้นเลย Oh my god เดี๋ยวนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมคิดว่ามันเริ่มทะแม่งทะแม่งแล้วนะฮะคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะครับเอาหินนะฮะคุณผู้ชมโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนี้นะฮะเอาออกนะฮะโอเค ดูเหมือนกับว่าโอ้โห นี่มันเป็นเหมือนกับอะไรบางอย่างคุณผู้ชมที่มันอยู่ภายในเกม Minecraft นะฮะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นป้อมปราการนี่ไงคุณผู้ชมเราขึ้นมาด้านบนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมขอทำการ spawn ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าดูจากทรงเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ผมต้องตายแน่ๆเลยนะครับไหนดูซิโอ้ my god <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับเนี่ยคุณผู้ชม เอ้ยผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชม เหมือนกับว่าเวลาที่เราเนี่ยฆ่า monster นะ หรือว่าสัตว์หนึ่งตัว เหมือนกับว่าจะมีการ spawn พวกพื้นที่อะไรที่อยู่ภายในเกม Minecraft ออกมานั่นเอง อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราฆ่า monster ตัวนี้นะฮะ1ที2ที3ที แล้วก็4ที ว้าว <laughs> Oh my god โคตรแจ๋วอ่ะคุณผู้ชม ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมเริ่มการพูดไว้จริงๆนะฮะคุณผู้ชมมีกล่องไหมเอ้ยมีกล่องโอ้โหโคตร lucky เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมคือสิ่งที่ผมต้องการนะฮะอย่างน้อยเราก็มีอาหารแล้วว่ารอบเนี้ยคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่าผมเริ่มจะโชคดีขึ้นมาหน่อยๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวผมจะทำการ craft โต๊ะ craft ไปก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้นะฮะมันเหมือนกับว่าจะมีการ random ออกไปเรื่อยๆนะฮะแล้วแต่ตัว monster นั่นเองนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยตีตัวนี้นะฮะมันก็จะทำการ drop ของแบบนี้อะไรประมาณนี้นั่นเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมตีอีกตัวหนึ่งมันก็จะ drop อีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะนี่ผมเริ่มเข้าใจแล้วฮะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้นะฮะเราขอ sleeping ก่อนดีกว่านะครับดูซิคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าเราฆ่าสักตัวหนึ่งนะฮะนี่ skeleton ดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้มันใกล้เกินไปว่ะคุณผู้ชม <laughs> คือมันใกล้ในส่วนของบ้านหลังนี้มากจนเกินไปนะฮะโอ้โห อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราฆ่าอ๋ออันนี้มันตายเองนะฮะเราอยากได้ตัวอื่นนะซอมบี้ผมรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชม <laughs> โอเค เราปล่อยมันตายไป สวัสดี creeper น้อย นายตามเรามาซิ follow me sunshine เราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราฆ่านายได้นะนั้นนายจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่านายจะทำการ random อะไรออกมานั่นเองนะฮะหนึ่งทีนิ่ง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 สองทีสามทีนิ่ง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 สามนะฮะคุณผู้ชมสี่ที ว้าว พีระมิด <laughs> โอ้โห อยู่ๆก็เกิดพีระมิดขึ้นคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆเลยนะฮะคือข้อความมันขึ้นช้ามากๆนะฮะทำให้เราไม่รู้ว่ามันจะทำการ random อะไรออกมานะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมรู้แล้วคุณผู้ชมมันทำการ random ในส่วนของพีระมิดออกมานั่นเอง ไม่ได้เพียงแค่ในส่วนของ monster เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมในส่วนของสัตว์นะครับก็มีการ random ออกมาด้วย เดี๋ยวเราไปดูแกะด้านบนกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมสวัสดีแกะน้อยเราอยากรู้ว่านายจะทำการ random อะไรออกมานี่แน่นี่แน่เดี๋ยวหนึ่งทีแล้วคุณผู้ชมสองทีไหนดูซิคุณผู้ชมมันจะทำการ random โอ้ random ในส่วนของ pillager คุณผู้ชมว้าวอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะทุกอย่างที่มันทำการ random ออกมานี่ดูเหมือนกับว่าจะมีกล่องตลอดเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งภายใน pillager เนี่ยก็มีกล่องด้วยเช่นกันนะฮะผมจำได้คุณผู้ชมว่ามันอยู่ด้านบนนะฮะเราเพิ่ง survival กับตัว pillager ไปนะครับไหนดูซิเอ้ยมีอาหารนี่แหละฮะคุณผู้ชมคือสิ่งที่เราต้องการนะฮะมี crossbow ด้วยนะครับโคตรแจ๋วเลยฮะคุณผู้ชมซึ่งเราเนี่ยทำการโจมตีไป 2-3 ตัวนะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นไก่ล่ะฮะคุณผู้ชม ก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมเราขอหา area ที่มันกว้างมากกว่านี้นี่ไก่ตัวนี้ดีกว่านะฮะรู้สึกว่าไก่จะทำการ random อ๋อ จะเรียกว่าเป็นพีระมิดที่อยู่ภายในป่าดิบชื้นก็ได้นะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้นะครับมันก็มีในส่วนกล่อง chest นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูวัวกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมโบ๊ะไปหนึ่งทีทำการ random อะไรไว้เนี่ยคุณผู้ชม What the fuck อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห โคตรใหญ่โตฆ่าวัวหนึ่งตัวมันสร้างอะไรให้เราดูเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหดูเหมือนกับว่าอันนี้น่ะมันจะอยู่ภายใน Nether ซึ่งอันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆเลยนะฮะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เล่นถึงเวอร์ชั่นใหม่ๆนั่นเองรู้สึกว่าจะมีแมงมุมตามเรามาว่ะคุณผู้ชมผมอยากโจมตีแมงมุมมันมากเลยอ่ะผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราฆ่าแมงมุมเนี่ยแมงมุมจะ random อะไรให้เราออกมานั่นเองนะฮะมาไกลๆเลยเพื่อนเอ้ยไกลๆหน่อยสิโถเอ้ยโอ้ shit มันถึงกับอาการ lag กันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยพื้นที่ตรงนี้ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โบไปหนึ่งทีนะฮะทำการสร้างอะไรเอ่ยโอ้ oh my god อันนี้ก็อยู่ภายใน Nether คุณผู้ชมมันเป็นปราสาท Nether ไงคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะที่ด้านล่างจะเป็นลาวาอะไรรูปแบบนี้นะฮะโคตรใหญ่อะคุณผู้ชม โอ้โห มันจะทำการ random อะไรแปลกๆตลอดเวลาเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของม้ากันดีกว่านะฮะนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวนี่แน่นี่แน่ทำการ random อะไรอ่ะโอ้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 โหถ้าเกิดเป็นม้านะฮะคุณผู้ชมก็จะมีการ random เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้จะทำการ random ในส่วนของเจ้าตัวพีระมิด jungle อันนี้มีหนังสือ enchant ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยแต่ว่าเราออกได้นะคุณผู้ชม และเราก็มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเอ๊ะนี่ torch เราอย่าขโมยเรานะนายรู้สึกว่าเราจะโจมตีไปเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดเป็น NPC ล่ะฮะคุณผู้ชมNPC ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะแต่ว่ามีหนึ่งตัวที่มันจะเป็น Easter egg มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือเจ้าตัว golem กันนั่นเองเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเป็น golem เนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องอยู่สูงเอ้ย golem อยู่สูงกว่าเราได้ไงวะ นี่เน่นี่เน่อ้า shit oh my goodness bro oh my goodness bro โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เน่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 เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมมันใกล้ตายแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมก็ใกล้ตายด้วยเช่นกันนะฮะตอนนี้ golem ไม่สามารถตีเราได้นะฮะคุณผู้ชมว่าเราอยู่บนที่สูงนั่นเองแต่ว่าแป๊บนึงนะ golem ขอ refill อาหารก่อนนะฮะตอนนี้เราไม่มีอาหารเลยฮะคุณผู้ชมนะเราก็ใกล้ตายแล้วนั่นเองนะครับโอเคฮะคุณผู้ชมทำการ refill ในส่วนของเลือดไปมา golem เรามาสู้กับนายต่อนี่เน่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 โอเคสร้างในส่วนของวิลเลจคุณผู้ชม <laughs> และวิลเลจก็ลอยได้ <laughs> Oh my god Holy shit อะไรกันครับเนี่ยมันดูเหมือนกับมีอะไรแปลกแหวกแนวตลอดเวลาเลยนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็น golem สร้างในส่วนของวิลเลจแล้วถ้าเกิดเป็นตัว villager ล่ะฮะคุณผู้ชมมันจะสร้างอะไรวะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัยมากๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราขอทำการ refill ในส่วนของเลือดก่อนละกันนะฮะสวัสดี villager เราขอโจมตีนายหน่อยละกันนี่เน่เราอยากรู้ว่านายจะทำการ drop อะไรยันเน่ยันนี้นี่เน่นี่เน่ดูเหมือนกับว่าจะทำการ random ในส่วนของพีระมิดคุณผู้ชมอ๋ออันนี้ก็เป็นพีระมิดเหมือนเดิมเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ครบยังเนี่ยเหลือในส่วนของหมูใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นปลาหมึกล่ะฮะคุณผู้ชม <laughs> ปลาหมึกอะไรอะคุณผู้ชมโอ้ End City คุณผู้ชม <laughs> ซึ่งอันนี้นะฮะมันจะอยู่ภายใน The End นะฮะคุณผู้ชมโอ้ my god สร้างโคตรใหญ่อะคุณผู้ชมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยปกติแล้วเนี่ยไอตัว End City เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เจอมากนะฮะคือเรียกง่ายว่านานๆเจอทีเลยแหละคุณผู้ชมซึ่งอันนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหพาแหลก อันนี้คือการที่เราเนี่ยได้ทำการฆ่าปลาหมึกหนึ่งตัวนะฮะคุณผู้ชมมาทำการสร้าง End City ให้เราเลยนะฮะเราต้องการหมูฮะคุณผู้ชมเป็นตัวสุดท้ายก่อนจบคลิปกันนะฮะนั่นไงคุณผู้ชมตรงนั้นมีหมูฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราว้าไปเลยดีกว่าสวัสดีเจ้าหมูน้อยเราอยากรู้ว่านายจะทำการ random อะไรให้เราออกมาหวังว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะฮะ1ที2ทีทำการโอ้เดี๋ยวทำการโอ้ มาทำการ random ในส่วนของเรือฮะคุณผู้ชมซึ่งเรือนี้เนี่ยก็อยู่ภายในเวอร์ชั่นใหม่ๆนะฮะเรียกง่ายว่าเหมือนกับเป็นเรืออับปางอะไรประมาณนี้แหละฮะคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอมันก็ต่อเมื่อเวลาเราไปทะเลใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็มีกล่องนี่ไงมีกล่องว้าวสุดยอดไปเลย <laughs> โคตรแจ๋วเลยฮะคุณผู้ชมและเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคือโดยรวมคลิปของเราภายในวันนี้นั่นเองซึ่งจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้นะฮะผมนึกว่ามันจะต้องทำการ random ออกมาจากพวกเหล่า monster เท่านั้นนะฮะแต่ที่ไหนได้พวกม็อบอื่นๆนะอย่างเช่นพวกสัตว์ที่อยู่ภายในเกม Minecraft เนี่ยก็มีการ random ออกมาด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแค่ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ของผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะฮะโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย